สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้เราเข้าสวนค่ะ เมื่อเช้านี้นะคะ ตอนเช้ามืดฝนตกหนักนะคะ นี่ แล้ววันนี้เราก็ต้องมีออเดอร์กล้วยตัดกล้วยไม้นะคะ ตกยังไงเราก็ต้องตัดนะ นี่น้ำท่วมมากเลย กล้วยไม้ก็ยัง ถือว่ายุบไปบ้างแล้วนะคะ แต่ก็ยังเต็มสวนอยู่นะ นี่ ตรงนี้คือส่วนที่เราตัดไปเมื่อวานนะคะ วันนี้เราก็มาตัดอีกนะ มีออเดอร์ อันนี้เพิ่งได้ตัดนะคะ ตกแต่เช้าเลยอะ เดินเข้ามาในสวนนะ น้ำเต็มสวนเลยมาตัดกล้วยไม้ นี่นะคะ ถามว่าฝนตกอย่างนี้ดีไหม ดีนะคะ จากอากาศร้อนนะ ได้รับน้ำฝน เรารดน้ำยังไงก็ไม่เหมือนกับน้ำฝนนะคะ นี่ ตรงนี้เป็นที่ลุ่มที่สุดในสวนเราเลยนะ ประกาศว่าจะมีฝนมานานแล้ว แต่ก็ไม่เคยมีสักทีนี่ เพิ่งมีวันนี้วันแรก มีวันแรกก็ตกเยอะเลยนะคะ นี่ น้ำท่วม นี่นะคะ เยอะมาก ล้นออกจากสวนมะพร้าว ตอนนี้เรา วิทน้ำอยู่นะคะ วิทน้ำด้วยท่อ วันนี้เราลงสองท่อเลย เพื่อจะให้เขายุบไวๆนะคะ ยิ่งเอาไว้มากนะ หอยก็จะขึ้นนะ เดี๋ยวบ่ายนี้เรามีภารกิจนะคะ อากาศครึ้มๆอย่างนี้นะ หอยชอบขึ้นนะคะ เราจะต้องหว่านหอยด้วย ท่วมเยอะมาก นี่นะคะเนี่ย ครึ่งหน้าแข้งเลย ไม่ได้ตกมานานนะคะนี่ ตอนนี้คนงานก็กำลังตัดอยู่นะ วันนี้คนงานกลับประเทศไปหนึ่งคน ภารกิจของเราก็ต้องช่วยกันตัดนะคะ เมื่อวานตัดไป 100 กว่าโล ต้องใส่เสื้อกันฝนนะ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ ฝนตกอย่างนี้ไม้งามนะ ตอนแรกคิดว่าพรุ่งนี้จะใส่ปุ๋ย ไม่ใส่แล้ว เพราะว่าได้น้ำฝนนะคะ ช่วงนี้อากาศก็ร้อนๆหนาวๆเนาะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ นี่ ตรงนี้เป็นช่วงที่เราตัดไปแล้วนะคะ กล้วยไม้ก็ยังราคายังไม่กระเตื้องขึ้นนะคะ ออเดอร์จีนก็ยังไม่มี อันนี้เราขายในประเทศนะคะ อาศัยขายในประเทศ พอดีช่วงนี้กล้วยไม้เรายังไม่ถึงกับเยอะมากนะ เป็นไม้สาวแค่ 4 ไร่นะคะ ไม้ที่ 1 ปีกว่าที่ตัดดอกนะ นี่มองไม่เห็นทางเลยนะ เป็นไม้ที่ตัดดอกใหญ่อย่างนี้แค่4ไร่ ส่วนไม้เล็กเนี่ย เรามี6ไร่นะ ก็เพิ่งจะเริ่มมีไม่ได้เยอะมากนะคะ ปีหน้านะถึงจะเต็มที่นะคะ ปีหน้าเราจะมีไม้ดกเต็มสวน ขอให้ปีหน้าราคาดีๆปังๆนะคะ ดูสวนหลังฝนตกหนักนะ ตอนนี้ก็8โมงกว่าแล้วนะคะ อากาศยังครึ้มอยู่เลยอะ วันนี้น่าจะตกทั้งวันนะ แต่เราจะต้องพยายามวิทน้ำในสวนนี้ให้หมดนะ ให้แห้ง นี่นะคะ ถ้าเราไม่เทปูนทางเดินอย่างนี้นะคะ ในสวนจะเละหมดเลย เพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่ในสวนจะต้องมีเททางเดินอย่างนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาฝนตกเวลารดน้ำดินจะไม่เละ เพราะเราต้องรดน้ำด้วยสปริงเกิลนะ เราจะรดทุกวัน นี่นะคะ ตรงนี้จะสูงนิดนึง ก็จะไม่ท่วม แต่ก็ถ้า ฝนตกหรือรดน้ำทุกวันนะคะ เขาก็จะแฉะนะ แฉะแล้วก็จะทำให้ดินเละนะ สมัยก่อนตอนเด็กๆนะคะ ที่ทำสวนกัน ไม่ได้เททางเดินอย่างนี้นะ เลนเละถึงหัวเข่าเลยนะ ทำสวนกล้วยไม้ก็ไม่ได้สบายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้เล็ก ซึ่งปลูกได้ยังไม่ถึง1ปีนะ ใกล้ๆ1ปีละ ก็จะเริ่มมีช่อให้เรา แต่ว่าเขาจะมีเป็นชุดๆ พอหมดชุดก็จะซาไป ไม่ได้แน่นมากเหมือนไม้ 2 ปีหรือปีครึ่ง ช่วงนั้นก็จะเยอะ อันนี้ยังไม่ถึงปีนะคะ ไม้ตรงนี้ ยังไม่ได้ปี ตรงนู้นก็ยังตัดไม่หมดนะคะ ไม้เล็กเรายังตัดไม่หมด แต่ก็ใกล้จะหมดแล้ว คิดว่าเดี๋ยวพระนี้น่าจะหมด ช่วงนี้กล้วยไม้ สถานการณ์กล้วยไม้นี่แย่มาก ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยนะคะ ตั้งแต่ปลูกมา 30 กว่าปีนะ ที่บ้านนี่ปลูกกล้วยไม้มา 30 กว่าปีแล้ว ไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ที่ขายไม่ได้ ขายไม่ออก ตอนโควิด ถึงจะขายไม่ได้ก็ช่วงระยะเวลาสั้นๆ ตอนนี้ก็ ค่ะ หลายเดือนแล้วนะ ต้องก่อนปีใหม่ มาเรื่อยๆ ตรุษจีนน่ะ ตรุษจีนมีที่ไหนต้องทิ้งนะคะ นี่ตรงนี้ก็เป็นหญ้า หญ้าเยอะมากช่วงนี้ แล้วเราก็ไม่ราดยาด้วย เพราะว่าอากาศร้อนจัด เราไม่รู้แล้วว่าฝนจะตกหรือไม่ตก ถ้ารอให้ฝนชุบหน่อยเราก็สามารถราดยาฆ่าหญ้าได้นะ ถ้าอากาศร้อนๆเราจะไม่ราด เพราะว่ามันจะสะเทือนทำให้ต้นงันไม่โต ใช้เก็บเอา ตอนนี้คนงานก็กลับบ้านนะคะ เหลืออยู่คนเดียวทำไม่ค่อยทัน ตัดไม้ก็ช่วงนี้ก็ตัดทุกวัน ตัดอีก2วันนะคะ จนกว่าเราจะเสร็จ ดังนั้นเวลาเก็บหญ้าเราก็ยังไม่ค่อยมีนะคะ นี่ตรงนี้เป็นไม้เล็ก เดี๋ยวเรามาดูกล้วยไม้ที่เราปลูกครั้งสุดท้ายที่เราวางต้นพันธุ์แล้วก็ปลูกครั้งสุดท้ายนะ ก็เริ่มออกดอกแล้ว นี่ อันนี้น่าจะปลูกได้ประมาณ7เดือน ตรงนี้นะคะ 7เดือน 2โต๊ะสุดท้ายของเราที่เราปลูกทีหลังสุดนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือต้นพันธุ์ที่เราเหลือๆจากการซ่อมนะ ก็จริงๆก็สามารถเอาไปปลูกได้ วันนี้ฝนตกน้ำเยอะมากนะคะ เราลง2ท่อเลยเพื่อให้เขาแห้งไวๆ เอาละค่ะ วันนี้พามาชมสวนฝนตกยามเช้า ฝนตกหนักมากนะคะ แค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ